Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ข่าวดีมีให้ดู วันนี้เรามากันที่การประชุมคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคมครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายพีระศักดิ์พอจิต ประธานดำเนินการจัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา เป็นประธานในการประชุมเมื่อไม่นานที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมหมายเลข สามศูนย์หนึ่ง ชั้น สาม อาคารรัฐสภาเกียรติกาย โดยมีวาระการประชุมต่างๆ ดังนี้ วาระที่หนึ่ง เรื่องประธานแจ้งให้ทราบในที่ประชุม เรื่องคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และกิจกรรมพิเศษอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคม วาระที่สอง เรื่องที่เสนอเพื่อพิจารณา การพิจารณากำหนดแนวทางการดำเนินงานตามหน้าที่ในการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และพิจารณากิจกรรมอันเป็นประโยชน์เพื่อสังคม ตามระยะเวลาการดำเนินการเป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน คือระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวาระต่างๆที่ทางคณะได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือ และดำเนินการตามแผนงานที่ได้วางไว้แล้ว ในการประชุมครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง และแลกเปลี่ยนข้อมูล ในการที่จะร่วมมือกัน วางแผนช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยพิบัติ สาธารณภัยต่างๆ ตลอดจนเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อบุคคลชุมชน และสิ่งแวดล้อม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดอีกด้วยค่ะ
ครับคณะกรรมการ ชุดนี้นะครับก็เรียกสั้นๆก็คือคณะกรรมการกิจการเพื่อสาธารณประโยชน์ ของวุฒิสภานะครับก็ท่านประธานวุฒิสภาท่านได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นชุดหนึ่ง โดยมอบหมายให้ผมเป็นประธานคณะกรรมการนะครับให้มีหน้าที่ ความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องกับการไอ้ประเด็นหลักๆก็คือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นภัยทางน้ำทาง อากาศทางบกอะไรทั้งหลายนะครับที่เป็นเหตุฉุกเฉินนะครับก็ให้ทางคณะกรรมการชุดนี้เป็นคนประสานงานไปหาข้อมูลในพื้นที่ว่าต้องการการสนับสนุนการช่วยเหลือยังไงจากทางวุฒิสภานะครับ ประเด็นที่สองก็เป็นเรื่องของไอ้กรณีที่ เป็นนันทนาการนะครับ คือเราเราจะเน้นความสร้างความสัมพันธ์กันระหว่าง สมาชิกกับข้าราชการแล้วก็สื่อมวลชนกับวงงานที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือ ชุมชนรอบ รอบวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ว่าเราจะสร้างความสัมพันธ์สร้างกิจกรรมอะไรร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านของกีฬาหรือเรื่องการจิตอาสา อะไรอย่างนี้ก็นั่นเป็นหน้าที่หลักๆสองประการของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
Hotline Thailand.